สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทาง Channel Thep เก้าหนึ่ง Tech Lifestyle นะครับ แน่นอนครับวันนี้ถ้ามาเจอกันนะครับ ก็ต้องมีการไม่ unboxing นะครับ ก็อาจจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ iPhone นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ การกินการท่องเที่ยว และการช้อปปิ้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการ unboxing ผลิตภัณฑ์ที่คือโอเค ตอนที่เขาออกมาใหม่เนี่ย ผมก็ไม่คงไม่ได้ซื้อไปหมดทุกอย่างตอนที่เขาออกนะบางทีเราก็ต้องเอ่อด้วยความที่มีประสบการณ์ในการใช้งานมาพอสมควรนะครับ เราก็เลยรอให้มีคนเขารีวิวเราคิดว่าเฮ้ยมันใช่แน่ๆเราถึงได้ซื้อใช้นะครับ นั่นก็ได้แก่วันนี้นะครับ เราจะมา unboxing ครับ Insta สามร้อยหกสิบ Ace Pro นะครับ มี Co-engineering with Leica นะครับ นั่นก็คือเขาใช้เอ่อตัวเลนส์ที่ทาง Leica เป็นคนผลิตให้นะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ ก็เนื่องจากราคาปกติอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโรนะครับ แล้วช่วงที่ซื้อนะครับมีโปรโมชั่นครับ แถมกระบอกน้ำนะครับ แถมขาตั้ง และลดไปอีก ห้าสิบ ยูโรนะครับ คือจ่ายไป สี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้ของขนาดนี้ก็ เออ มันน่าเป็นเวลาที่เราซื้อได้นะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะมาดูตัวกล้องก็จะดูของแถมเขาก็แถมอะไรนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นกระบอกน้ำนะครับ ไม่ใช่แบบก้องแก๊งนะครับ เป็นโลหะอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับของ Insta สามร้อยหกสิบ ถือว่าให้ของที่ดีเลยนะครับ ส่วนชิ้นที่สองนะครับ ก็เป็นขาตั้งกล้องแบบยืดหดได้นะครับ เรียกได้ว่าใครมี Action Cam เนี่ยก็ขาดไม่ได้นะครับ ขาจับหรือขาตั้งกล้องนะครับ ก็ควรจะต้องมีไว้นะครับ ในเมื่อแถมฟรี เราก็เลยไม่รอช้าที่จะเอ่อซื้อนะครับ นี่ครับ เป็นตัวที่ว่าเขาขายอยู่ในหน้าเว็บเลยนะครับ ไม่ใช่ของแถมถูกๆนะครับ นี่ครับก็ ยังไงดี ไม่เคยใช้ของ สามร้อยหกสิบ อเขากลางนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ดูของแถมมาพอครับ มาถึงตัวที่สำคัญครับ นั่นก็คือตัวกล้อง Insta สามร้อยหกสิบ Ace Pro นะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ ก็จะอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ด้านข้างเขาก็จะโฆษณาว่าเซนเซอร์ถ่ายวิดีโอถ่ายได้ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ slow เอ่อก็มีระบบกันสั่นนะครับ แล้วก็ สามารถถ่ายได้หลายรูปแบบแนวตั้งแนวนอนครับ เดี๋ยวนี้วิดีโอแนวตั้งเป็นอะไรมาตรฐานที่เอ่อเวลาทำกล้องมาขายมันต้องถ่ายได้นะครับ เพราะว่าคนกำลังเอ่อเรียกว่าผู้ใช้ TikTok เยอะมากเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะโฆษณาอีกนะครับว่าสามารถกันน้ำได้ถึง สิบ เมตรหน้าจอแบบพลิกได้แล้วแล้วก็มีระบบ เอ ไอ แล้วก็ นี่ครับระบบมีระบบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็นี่ครับเจ๋งมากนะครับเอ่อที่กล้อง Action Cam เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นใครทำนะครับ ก็คือสั่งให้พูดแล้วถ่ายรูปก็มีอยู่นะครับ แต่อันนี้ใช้ gesture ในการโบกมือถ่ายรูปนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวพลาสติกก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นชุดเอ่อ basic นะครับ ไม่ได้ แบบเอ่อมีตัวพวกเอาไว้ไปถ่าย action ลงน้ำหรือไปเล่นสกีขี่มอเตอร์ไซค์ อะไรขนาดนี้นะครับ ก็ เป็นตัวรุ่นที่ว่าประหยัดที่สุดแล้วกันนะครับ อ่ะเปิดยังไงเอ่ย นี่ครับ ด้านหลังเขาก็บอกว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างนะครับ มีตัวกล้องมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีมี standard mount ให้ แล้วก็มี นี่ครับ flexible adjustment mount ให้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี-C ให้ แล้วก็ quick start guide คือเราควรจะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบางทีเนี่ยไม่ได้ดูครับ แล้วก็ เอ่อ ของในกล่องเขาให้มา แต่มันอยู่ มิดชิดก็เลยมองไม่ไม่ก็เลยไม่เห็น นะครับบางทีซื้อของมาเนี่ย ของที่อยู่ในกล่องเนี่ยเอาออกมาไม่หมดนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีมันมีมีอะไรตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเปิดขึ้นมานะครับ ก็ จะบอกวิธีการใช้ใส่แบตเตอรี่ที่ตำแหน่งเลยครับ ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ต้องมานั่งหาตรงไหนอีกนะครับ ก็ก่อนจะใช้งานก็ อันนี้ก็มีไกด์ให้นะในการ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมี คิว อาร์ code เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยใช้งานยังไงดูจะสแกนจาก คิว อาร์ code ได้เลยนะครับอ่ะมาดูที่ตัวกล้องเลยนะครับ โอ้โหกล้องนี่หนักมากนะครับ ดูรีวิวมาเห็นบอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเลยนะครับ หนักพอๆโทรศัพท์มือถือใหญ่ๆ ตัวตัวเครื่องเป็นโลหะทั้งตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่บอกนะครับ เป็น Co-engineering กับกล้อง Leica นะครับเอ่อกับค่าย Leica ก็คือตรงนี้เขาใช้เลนส์ของ Leica นะครับ แล้วก็ Insta Ace Pro นะครับ นี่ครับอย่างที่บอกนะครับ กล้องสามารถพลิกขึ้นมาได้ อ๋อต้องเกาะนี่ เรียกว่าเขาก็ทำล็อกไว้กันที่ตัวกล้องมันพลิกขึ้นมาเองโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับ จะทำให้กล้องเสียหายได้นะครับพลิกขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังครับ ไอ้กล้องหน้าเนี้ยก็ไม่ไม่ไม่เจ๋งเท่ากับการที่มันพลิกกล้องขึ้นมาได้เวลาเราเอ่อถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะครับทำ vlog เนี้ยมันจะได้เห็นชัดๆเต็มตานะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใส่เอ่อ micro ยู เอส บี ได้ถึงสามเอ้ยหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ อันนี้ช่องเนาะเสียบ ยู เอส บี C แล้วก็สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ช่องใส่ ยู เอส บี mini micro ยู เอส บี นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่ครับสำหรับใส่แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก็ นี่ครับ ด้วยความที่เขาสามารถกันน้ำได้ถึง สิบ เมตรก็ทำดูแน่นหนาดีนะครับ มาดูชิ้นถัดไปที่อยู่ในกล่องนะครับ น่าจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับตัวเมาส์นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ในเครื่องแล้วเนาะอย่างที่เขานั่นตัวนี้เป็นตัวเมาส์นะครับ เพื่อที่ว่าเอาไปติดกับพวกจักรยานอะไรครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่องขึ้นมาเขาบอกว่า when a mouse is not attached around touching the heat detection area after prolonged use ก็ให้ระวังเรื่องความร้อนนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้ติดเมาส์นะครับ อ่ะโอเค มาดูชิ้นถัดไปนะครับ นี่ครับขาตั้ง เอาไว้ติดตามกระจกหรือวัสดุเรียบนะครับ ก็เป็นแบบว่า flexible เนี่ยไม่ต้องติดให้ดูนะครับ แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี C to C ครับ สมัยนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมค่ายโทรศัพท์มือถือบางค่ายก็ยังที่จะ ยู เอส บี A to C อยู่ครับ เดี๋ยวนี้มันต้อง C to C ไปหมดแล้วนะ ก็แบตเตอรี่ เมาส์ flex เมาส์ สายชาร์จ แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับ ก็คือโอ้ก็แถมสติกเกอร์มาให้นะครับ Think Bold แล้วก็คู่มือ นี่ครับ ถ้าเราซื้อชุด Standard นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ นี้ยังไม่มีเอ่อ มินิ ยู เอส บี เอ่อ Micro ยู เอส บี นะครับ ก็เลยยังใช้งานไม่ได้ คราวนี้เอ่อตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวผลิตภัณฑ์ของ Insta สามร้อยหกสิบ ที่ผมไปซื้อเป็นชิ้นแรกนะครับ ตอนนั้นก็ซื้อ ตัว Insta สามร้อยหกสิบ Go ทู นะครับ แต่ปัจจุบันก็มี Go ทรี นะครับ ความที่มันเก๋นะครับ เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าจอเนี่ยมันเล็กจิ๋วเดียว ความเจ๋งมันคือเราสามารถถ่ายวิดีโอไร้สายได้นะครับ ก็คือ เนี่ย เอาตัวนี้แยกกันออกไปนะครับ แล้วถ่ายวิดีโอเฮ้ยมันเจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ยก็ เออซื้อเพราะความมันมันแปลกเจ๋งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ยังใช้เป็นขาตั้งได้อีกแบบ คือเขาคิดมาดีมากนะครับ คราวนี้เอ่อนอกจากผลิตภัณฑ์ของ Insta สามร้อยหกสิบ แล้วนะครับ ผมก็ ยังเป็นแฟนของ ดี เจ ไอ นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ย ดี เจ ไอ เขาก็จะทำ Action รุ่นที่สี่นะครับ คือ Action สาม ก็ดีครับ ก็เคยเอาไปดำนงดำน้ำแล้วก็ถ่ายวิดีโอก็สวยงามดีครับ แต่ว่า ด้วยความที่พวกนี้มันก็เหมือนโทรศัพท์มือถือครับ มีการเทคโนโลยีพัฒนาเทคโนโลยีเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเอ่อเรื่องเซ็นเซอร์ เรื่องการเก็บสีเก็บแสงนะครับ หรือการสั่นเนี่ยก็พัฒนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ Action สาม ก็ก็ตอบโจทย์ดีอยู่นะครับ คราวนี้ Action สี่ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะการถ่ายกลางคืน แต่ตอนแรกว่าจะซื้อ Action สี่ มันก็ลดราคายั่วใจอยู่นะครับ แต่มาดันมาเจอ Insta สามร้อยหกสิบ ซึ่งแบบไปดูรีวิวแล้ว โอ้ยแม่งเจ๋ง ขึ้นไปอีกเนาะ ด้วยความที่เขาออกมาช้าเขาก็ยิ่งพัฒนาไปเนี่ย ตัวนี้เป็นก่อนหน้า Action สาม เนี่ย ตอนนั้นมัน ไอ้ ดี เจ ไอ เขาค่อนข้างที่จะให้ความแปลกใหม่อะไรบ่อยๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับ ก็เป็นรุ่น Action สอง ครับ ซึ่งตอนแรกที่คิดว่า Action สาม ออกมาจะทำแบบเดียวกัน ปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำนะครับ นี่ครับก็สามารถแยก จอหน้าจอหลัง ประกบเป็นแบตเตอรี่เสริมอย่างนี้ได้ครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างไปครับ แล้วก็ ยังไงก็ อยู่ที่ว่าเรา มีงบแค่ไหนแล้วก็ เอ่อช่วงเวลาที่เราซื้อตอนไหนเนี่ยณช่วงเวลานี้เนี่ย คือ Action สี่ กับ Insta สามร้อยหกสิบ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่น่าใช้ที่สุดณตอนนี้นะครับ แต่ผมก็เลือกที่จะลองใช้กับเป็นแฟนกับ Insta สามร้อยหกสิบ ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยความที่ว่าเราชอบคำว่า Leica มาก แล้วก็มาอยู่ในกล้อง Insta สามร้อย S Insta สามร้อยหกสิบ Ace Pro นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ